โอ้ ขอนผุ กิ่งไม้ตายแล้วเนี่ย กิ่งไม้ตายแล้วตัดง่ายอยู่ โอ้ย กิ่งมันผุ โอ้ย โชคดีจับทัน กิ่งมันผุ พยัคร์รวมมิตรสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาหาผึ้งหามิ้มนะ เจอแล้วละรังหนึ่งเนี่ยอยู่บนยอดแต่รังมันดูแปลกๆนะ รังมันก็ดูแปลกๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นหรือยังนะต้องขึ้นไปดูนะ รังมันดูแปลกๆนะอ้วนๆนะนะ ไม่รู้เป็นหรือยังนะตรงนั้นนะ ป่ะขึ้นไปดูดีกว่าจะเป็นแบบป่าตามนานะ ตามนาตาม ตามห้วยเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้มา มาอีกป่าหนึ่งนะป่านี้นานๆมาที อันนี้เพิ่งมานะ ไม่รู้ว่าจะมีรังไหมแต่ว่าเจอแล้วรังหนึ่ง เราจะขึ้นต้นไม้เนี่ยเราไปนะ เราจะขึ้นทางนี้นะ ต้นตะโก แล้วก็เถาวัลย์ขึ้นไปเรื่อยๆนะ สูงก็ สี่เมตร ไม่สูงมากสี่เมตรนะขึ้นไปเรื่อยๆนะประมาณนี้แหละ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะ สรุปมีสองรังนะมิ้ม รังหนึ่งอยู่กิ่งข้างล่าง อีกรังหนึ่งอยู่กิ่งข้างบน มองข้างล่างเห็นรังเดียวนะพอขึ้นมามองไปข้างบนอีกอีกกิ่งหนึ่งนะ มีสองรังโชคดี ไปเอาเลยดีกว่าอยู่นั่นอีกรังหนึ่งนะ ดำๆนะนะ นั่นรังหนึ่ง ใบไม้บังอยู่ตรงนั้นนะนะดำๆนะนะรังหนึ่งเป็นสองรังเอารังนี้ก่อนนะ เจ้ารังนี้ก่อน ไปเอาเลยดีกว่าอยู่ตรงปลายพอดีนะ อยู่ตรงปลายก็ต้องเอานี่ยื่นไปก่อนไม่รู้เป็นหรือยังนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลดูไม่ออก อ๋อพอเป็นอยู่ ใช้ได้อยู่ จะไปเอายังไงวะ อยู่ตรงปลายพอดีเลย เลยดีกว่าปะ มันต้องตะปีนไต่ๆลงไปเอานะ เพราะว่ามันอยู่ ตรงปลายพอดีปะ เออ ไปยังไงวะ ไปยังไงล่ะเนี่ย กิ่งหัก โอ้กิ่งไม้หักว่ะ เป็นตาหักครับ โอ้ยอยู่ตรงปลายพอดีเลย ยังไงแล้ววะ ไม่ได้ขวานมาฟันเอาไว้ หักไหมนะ หักก็ร่วง สี่เมตร โอ้ เออยังมีเถาวัลย์อยู่ โอ้โชคดีมีเถาวัลย์อยู่ ยังไงล่ะเนาะลูกพี่เอ้ยอยู่อะไรอย่างนี้ นะ เดี๋ยวไม้สอยเอานะ มันอยู่ตรงปลายจับไม่ถึง สอยมา สอยลงมาแล้ว น้ำหวานไม่ค่อยมีนะรังมันเบา รังมันเบา ไป ขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาอีกรังหนึ่งดีกว่า รังนี้น้ำหวานน้อยถึงรังมาแล้วนะ อยู่ตรงนั้นนะดำๆนั่นนะ เราจะเจาะขึ้นไปทางนี้นะ ขึ้นไปด้านบนมันนะ อยู่บนยอดไม้แล้วก็ เจาะลงมานะเจาะลงมาเพราะอยู่ตรงหัวมันพอดีไป ขึ้นไปเอาเลยดีกว่า ต้องถอดหมวกออก อันนึงนะ ช่วงนี้ อากาศมันอบอ้าวเนาะร้อนมาก รังนี้เอา เอาง่ายอยู่นะรังสูงนะก็สูงก็ประมาณสิบห้าเมตรนะไอ้รังต่ำน่ะ เอายากตัดแล้วให้มันห้อยแล้วก็ไปสอยเอาไม่มีมีน้ำหวานนิดเดียวไอ้รังแรกนะเดี๋ยวรังที่สองเดี๋ยวเราขึ้นไปตัดเอาเลยผมว่าความสูงน่าจะเกินสิบห้าเมตรนะ ดูจากบนยอดมันแล้วนะ ดูทิวทัศน์รอบนอกนะ ความสูงนี่ เหนือคำบรรยาย น่าจะเกินสิบห้าเมตรนะยี่สิบเมตรได้ ถ้าน้ำหวานรังนี้มีนะ หาต่อแต่ถ้าน้ำหวานรังนี้ไม่มีนะ แสดงว่าน้ำหวานป่าเนี่ยหมดแล้วมันก็เลยกินรัง กินน้ำหวานที่รังมันนะ ถ้าน้ำหวานรังนี้ไม่มีหาป่าอื่นได้เลย เพราะว่า น้ำหวานที่เนี่ยหมดแล้วมันก็เลยกินน้ำหวานที่มันเก็บมา ที่รังมันนะมันก็ใช้จนหมดนั่นก็แสดงว่า น้ำหวานป่าเนี่ยหมดแล้วเราต้องไปหาป่าอื่น มาดูกันนะว่ามีไหมน้ำหวานนะ ไม่รู้มีน้ำหวานป่ะนะ โอ้ยมีน้ำหวานไหมเนาะ โอ้เหมือนจะ มีหรือไม่มีวะ โอ้น้ำหวานเหลือน้อยมาก โอ้ลัง ลังมันนานแล้วนะ น้ำหวานไม่มีเลย น้ำหวานป่านี้ไม่มีละ เรา ย้ายป่าย้ายป่าหาดีกว่าเพราะว่า สองลังไม่มีน้ำหวานเลยมีอยู่นิดเดียว นั่นก็แสดงว่าน้ำหวานป่าเนี่ยหมดแล้วเราต้องย้ายป่าไปย้ายด่วน เข้ามาหาป่าใหม่แล้วนะ ป่านี้ก็มีเซียนผึ้งนะเข้ามาหาก่อนรอยตัดกิ่งไม้เยอะแยะเลย อันนี้ผมมาตามหลังเขานะ แต่ว่าเขาไม่เห็นหลังนี้นะมันอยู่ติดติดทาง ทางเข้าป่านะเขาคงพลาด พลาดตรงจุดนี้นะ ทางเข้าป่าเป็นเป็นพุ่มไม้พุ่มหนึ่งอยู่ นะ ก็พุ่มนี้แหละที่มีผมเห็นมิ้มอยู่หลังใหญ่อยู่นะเดี๋ยวเอาเลยดีกว่าหลังก็ใหญ่อยู่นะ ดำๆมันนะ อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะเจาะเข้าไปเอาเลยไปะเอาเลยดีกว่า รกเหมือนกัน เจาะเข้าไป โอ้ยอ่อนวะ รังอ่อนใช้ได้ น้ำหวานเยอะอันเนี้ย สองรังแรกไม่มีน้ำหวานมีนิดเดียวน้ำหวาน รังนี้ใช้ได้นะป่าเนี่ย แสดงว่าป่านี้ใช้ได้ ป่าเนี่ยคนหาเยอะนะรอยตัดกิ่งไม้เต็มเลย เซียนผึ้งก็เยอะ น้ำผึ้งใกล้จะ หมดแล้วนะ หน้าหน้าผึ้งหน้ามิ้มใกล้จะหมดแล้วเนี่ย น้ำหวานเริ่มลดลงแล้วเนี่ย ต้องรีบหาหน่อย ก่อนหน้าฝนจะมาถึง ถ้าหน้าฝนมานี่ น้ำผึ้งอ่ะน้อยเพราะว่า ดอกไม้อ่ะมันถูกฝนมันก็ร่วงหมด มันก็จะเป็นใบละ พอมันเป็นใบไม่มีดอกมันก็ไม่มีน้ำผึ้ง เราก็ต้องรีบหาหน่อย ช่วงนี้นะ รังก็งามอยู่ โอ้สุดเอื้อมว่ะ โอ้ไกลเหมือนกันเว้ยมีเถาวัลย์พันอยู่ เถาวัลย์พันอยู่ตรงนี้ เถาวัลย์มัน ผ่านรังพอดีเลยอึ ข้างล่างก็มี ตัดออกให้หมด ทำไมมันต้องอยู่ สุดเอื้อมเลย เหมือนมันรู้เลยว่าเราจะมาเอามัน อยู่ไกลจังเลย อยู่ไกลก็จะตัดให้ได้ ไกลแค่ไหนก็จะตัดให้ได้ โอ้ ใหญ่อยู่น้ำหวาน อ่อน พวกมิ้มนี่ อยู่ริมน้ำนะหัวน้ำจะใหญ่รังจะอ่อนสวยนะ ถ้าอยู่แบบไม่มีน้ำนะ อยู่ตามนาน่ะ รังมันจะออกแบบแห้งๆหน่อย อันนี้อยู่ริมน้ำก็จะดู น้ำหวานเยอะ ใหญ่อยู่นะ โอ้รังสวยอยู่ ไป ผมว่าหารังต่อไปดีกว่าไป ผมเจออีกรังหนึ่งนะเดินมาประมาณหกเมตร ห่างจากพุ่มนั้นก็ ไม่ไกลกันนะไป ผมว่าเอาเลยดีกว่า ลุย ต้องแหวกหญ้าเข้าไปนะ หญ้าเข้าไปนะ อยู่ต่ำๆอยู่ตรงนั้นนะ โอ้อยู่ต่ำมากเลยอ่ะ มันอยู่บังต้นไม้นะ ถ้ามองไม่ดีก็ไม่เห็นนะ มันอยู่บังต้นไม้อะ ดูมันอยู่ดิ มันอยู่บังต้นไม้นะถ้าคนไม่มุดเข้ามานี่ไม่เห็นนะ โอ้โหดูคอนมัน แม่เจ้า คอนมันยังใหญ่เลยดูดิ แต่ว่าถ้ากิ่งสดมันก็ตัดง่ายอยู่นะ ต่ำๆนะ เอาไม่ยาก แต่คอนมันใหญ่เลยดิ ตัดยังไงอะ อืม ใหญ่จริงๆ โอ้ คอนผุ กิ่งไม้ตายแล้วเนี่ย กิ่งไม้ตายแล้วตัดง่ายอยู่ โอ้ยกิ่งมันผุ โอ้ย โชคดีจับทัน กิ่งมันผุ กิ่งไม้มันผุ เห็นไหม พอตัดปุ๊บ ด้านนี้หักเลยมันผุ เนี่ยมันผุ ดีนะ ที่มือไวคว้าปุ๊บ ไม่เป็นไร หัวน้ำใหญ่อยู่ หัวน้ำใหญ่คอนใหญ่ ใหญ่ทุกอย่างรังอ่อน แมวก่อน มันจะได้ไปทำรังใหม่ รังนี้นะ มาจับได้ประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันก็ได้เท่านี้แหละนะ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่วันจะเต็มนี้ ไป หารังต่อไปดีกว่า ลุย กลับมาถึงบ้านแล้วนะ สรุปเลยนะ หนึ่งรัง สองรัง สามรัง สี่รังนะ วันนี้ได้สี่รังนะ ก็พอได้อยู่นะ วันนี้ วันนี้ก็พอได้อยู่นะ พอดีเราเข้าไปหาที่หลังเขานะ มีเซียนผึ้งเข้าไปหาก่อนแล้ว วันนี้ก็ไปหาแค่สามชั่วโมงนะ พอดีเราไปที่หลังเขานะ ป่านี้ เราก็เดินทางไปค่อนข้างไกลก็เลย ได้เท่านี้แหละ เจอกันในพีหน้าขอบคุณครับ